สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๊จะมารีวิวโต๊ะสนามแบบพับได้พกพานะคะ เอาไว้เวลาที่เราจะไปตั้งแคมป์ไป กางเต็นท์นอนตามสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้อุ๊ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ตัวนี้ซื้อมาในช่วงลดราคาด้วยในราคา แปดร้อย กว่าบาทเองเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆลองไป search หาดูได้ใน Shopee หรือ Lazada นะคะ เรามาดูข้างในเลยค่ะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะคะ ดูกันเลย เรามาดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะบรรจุมาในถุงแบบนี้เลยนะคะ ข้างในก็จะมีอุ้ย อันนี้เป็นแผ่นรองด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคานสองอันนะคะ คาน อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งของมันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ยืดออกอย่างนี้เลย ยืดออกให้สุดเลย ชึบ เสร็จแล้วเราก็เอา ไม้คานมา เสียบลงตรง ร่องของมันเนี่ยนะคะ ให้มันตรงกับ มันจะมี โอเค ทั้งสองด้านเลยนะคะ กดลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นรองด้านบนนี้ กางออกมาเลย มันยืดได้นะคะ เอาวาง วางให้มันตรงตรงนี้มันจะมี ที่ใส่ล็อกนะคะเราก็ใส่ล็อกเข้าไปเลย ทั้งสองด้านเลย เรียบร้อยค่ะ โต๊ะสนามแบบ พกพานะคะ เวลาเราไปตั้งแคมป์ เราก็จะเป็นโต๊ะไว้ตั้งกินกาแฟ จิบกาแฟหรือกินข้าวทำกับข้าวได้ค่ะ โอเคก็วันนี้อูมารีวิวโต๊ะ พกพานะคะ แบบพับได้นะคะวันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้อูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ